สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนนะครับ ก่อนอื่นบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มาเข้ามาร่วมงานของเราในการเปิดตัวนักแข่งของเราในปีนี้นะครับ นโยบายของเราเองเนี่ยเรามุ่งเน้นที่จะพัฒนาและก็ส่งเสริมกีฬามอเตอร์สปอร์ตมาโดยตลอดนะเรามีการเข้าร่วมกิจกรรม Moto Challenge นะครับเรามีกิจกรรมในเรื่องของการจัดการแข่งขัน Yamaha Championship นะครับแล้วก็เราเป็นที่ปรึกษาให้กับทีมที่เป็นสปอนเซอร์ของการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแชมป์ประเทศไทยนะครับ BRIC นะครับ R2M อันนี้เราก็เป็นการ ที่จะพัฒนามอเตอร์สปอร์ตไปด้วยกันนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปรากฏการณ์ของโลกแห่งความเร็ว ประสบการณ์สุดแกร่งของรุ่นพี่ รวมเข้ากับไฟความกระหายชัยชนะของคนรุ่นใหม่ นี่ไม่ใช่แค่ทีมแข่งแต่นี่คือพลังที่ไร้ขีดจำกัด Born to Race Built to Win พร้อมประกาศภารกิจใหม่ในปี 2025 ภารกิจแรก วันนี้คือวันที่เราจะรวมทุกความเชี่ยวชาญความเป็นมืออาชีพที่เข้าใจทุกอณูของการแข่งขัน ดูแลในรุ่น Yamaha YZF R15 R3 R6 R7 R9 และ R1 ของประเทศไทย เพราะชัยชนะไม่ได้มีแค่ที่เส้นชัย แต่มันเริ่มต้นตั้งแต่ในพี ภารกิจที่ 2 วันนี้เสียงคำรามของเครื่องยนต์ยามาฮ่าจะดังกระหึ่มไปทั่วสนามแข่ง ลุยศึกระดับทวีปในรายการ Yamaha R3 Blue Crew Asia Pacific Championship ส่งนักแข่งไฟแรงทั้ง 6 คน ฟูมูล อาร์ตี้ อิง มาคัส วาริส และเมล ลงทำการแข่งด้วยรถ Yamaha YZF R3 และนี่คือ New Generation ของวงการความเร็ว ที่พร้อมก้าวข้ามทุกขีดจำกัด ภารกิจที่ 3 วันนี้คือวันที่เกียรติยศบทใหม่กำลังจะถูกจารึกอีกครั้งคือการลุยศึกเพื่อคว้าแชมป์เอเชียให้กับทีมในรายการ Asia Road Racing Championship ส่งนักแข่งรุ่นน้องไอเดียกฤตภัทรเขื่อนคำที่มีใจนักสู้ลงในรุ่น Asia Production 250 เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือชัยชนะ ด้วยรถ Yamaha YZF R3 พร้อมนักแข่งรุ่นพี่ผู้มากประสบการณ์ ตีอนุภาพซามูล นักสู้ที่มาพร้อมไฟแห่งความมุ่งมั่น มันคือสนามแห่งศักดิ์ศรี ลุยศึกในรุ่นซูเปอร์สปอร์ต 600 ด้วยรถ Yamaha YZF R6 วันนี้คือวันที่เราจะก้าวขึ้นมาประกาศศักดาให้กึกก้องไปทั่วสนาม และนี่คือ Yamaha Thailand Racing Team พร้อมผนึกกำลังล่าแชมป์ทุกสนาม เป้าหมายของเราคือชัยชนะ และเราจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ขึ้นไปยืนบนจุดสูงสุด
เยาวชนไทยที่ร่วมรายการแข่งขันนะคะ R3 Full Crew Asia Pacific Championship ทั้ง 5 คน ซึ่งน้องๆเหล่านี้ผ่านการแข่งขันในสนามที่ 1 กับเพื่อนๆผู้เข้าแข่งขันจาก 7 ประเทศ ทั่วเอเชียแปซิฟิกซึ่งนักแข่งไทยเราคว้าโพเดียมมาได้อีกด้วยค่ะ ตอนนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดขึ้นมาบนเวที เพื่อร่วมเปิดตัวรถแข่งที่เราจะใช้ทำการแข่งขันในปีนี้ ถ้าพร้อมแล้วเสียงไมค์ตรงนี้อาจจะดังหน่อย อาจจะเบาหน่อยแต่สำคัญคือเสียงนับจากทุกท่านเราช่วยกันนับให้เสียงดังกึกก้องได้นะคะ ร่วมกันนับถอยหลังค่ะสำหรับภารกิจในปีนี้ Yamaha Thailand Racing Team ส่งเสียงดังๆเริ่มจาก 5 4 3 2 1 และนี่คือ Yamaha YZF R6 นะคะ และ Yamaha YZF R3 ที่เราจะใช้แข่งขันในรายการ Asia Road Racing Championship ในปีนี้นะคะ แล้วก็เป็นภารกิจการล่าแชมป์ Asia Road Racing สมัยที่ 8
ครับปีนี้นะครับ Yamaha ของเราเองก็เปิดตัวนักแข่ง 2 คนนะครับ ทางซ้ายทางขวาของผมนะครับนำน้องอนุภาพซามูลกับนางน้องไอเดียนะครับ ปีนี้เราลงแข่งขัน 250 cc นะครับกับ 600 cc หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเราจะได้แชมป์เป็นปีที่ 8 นะครับ เราเตรียมความพร้อมมาค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เรามีทีมงานที่ค่อนข้างมีประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถนะครับ จากการที่เราผ่านงานจากทางฝั่งของ World Superbike มาแล้วนะเมื่อ2ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาความรู้ความสามารถต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมาเสริมสร้างนะครับความแข็งแรงให้กับทางทีมของ Yamaha Thailand Racing Team ในปีนี้นะครับสำคัญที่สุดนะครับ เรายังเอาทางฝั่งช่างเทคนิคของเราเองเนี่ยไปช่วยให้กับทีมที่เราเป็นสปอนเซอร์ไปด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับอันนี้เนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้กับทีมหลาย ๆ ทีมนะครับมีความรู้ความสามารถเพิ่มมากขึ้น แล้วหลาย ๆ ทีมผมคิดว่าเขาก็สามารถที่จะพัฒนานะครับตัวเขาเองนะครับให้เข้าไปสู่ในจุดของระดับชิงแชมป์ประเทศไทยหรือชิงแชมป์ระดับในเอเชียได้ในไม่ช้าครับ
ครับในส่วนของปีนี้ภารกิจของเรานะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชิงแชมป์เอเชียที่มีนักแข่งลงในรุ่น 600 แล้วก็ในรุ่น 250 cc นะครับ นอกจากนั้นในประเทศก็อย่างที่พี่เจมส์พูดนะครับ เรามีเรื่องของ Racing Service Support ทีม Satellite นะครับที่เรามีอยู่มากกว่า 15 ทีมนะครับ ซึ่งเราทำมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับ แล้วก็หลังจากที่ไปได้ความรู้เพิ่มนะครับ จากการไป World Superbike ก็ยิ่งมาต่อยอดในการที่ให้รู้จักกับแต่ละทีมเนี่ยในเรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ และในปัจจุบันตอนนี้ที่เราเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึงก็คือ เป็นการต่อยอดระยะยาวในการสร้างนักแข่งรุ่นใหม่นะครับในโครงการ Yamaha R3 Blue Crew Asia Pacific Championship นะครับ ซึ่งทางประเทศไทยเราได้รับมอบหมายนะครับจากทางบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยให้เป็นผู้จัดเป็นปีที่ 2 นะครับ ปีนี้เองก็จะมีนักแข่งลง 22 คนจาก 7 ประเทศนะครับ โดยที่มีเด็กไทยที่เราเองก็อยู่ในโครงการพัฒนาของเราเนี่ยลงร่วมแข่งอยู่ 6 คนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเชียร์แล้วก็เชียร์น้องๆ และทีมงาน Yamaha Thailand Racing Team แล้วก็บริษัทไทย Yamaha Motor ด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ใน แผนระยะยาวครับเราวางแผนกับทีมในเอเชียยังไง แล้วก็การจะกลับไปสู่World Championship นั้นเราวางแผนยังไงบ้างครับพี่เจมส์
ผมมองว่าตอนนี้เองคงต้องเป็น step by step นะครับ เพราะผมคิดว่าในเรื่องการสร้างทีมเนี่ยมันคงไม่ได้ใช้เวลาสั้น แล้วตอนนี้เองเนี่ยเราก็มีทั้งทีมคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีน้องใหม่เข้ามาแต่ว่าน้องใหม่เองเนี่ยคงต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าแน่นอนครับเราคงอยากจะเข้าไปสู่ในระดับของเอเชียระดับของตัว World Superbike ให้มีโอกาสได้เป็นแชมป์เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้อง ใช้เวลานิดหน่อยนะครับ แต่เรามั่นใจครับว่า ทีมงานของเราแล้วก็นักแข่งของเราเนี่ยน่าจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในเวลาอันใกล้นะครับ ครับ
นั่นหมายความว่า
ครับ ผมก็ตีนวาซามูลนะครับ สังกัดทีมเดิมครับ Yamaha Thailand Racing Team ปีนี้เราก็ใช้ Yamaha YZF R6 นะครับ หมายเลข 500 ทำการแข่งขันในรายการ Asia Road Racing ครับ สำหรับร่างกายตอนนี้ก็เกือบ 100%แล้วหลังจากที่เจ็บมาจาก World Superbike ที่ผ่านมาปี 2024 ตอนนี้คิดว่า 100%ในสนามที่บ้านเรานะครับ สนามเปิดที่สนามช้างบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจะทำให้ดีครับ จะคว้า full race ให้ได้โพเดียมทั้ง2 race ครับผม ก็คิดว่าจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไปครับ เราจะคว้าแชมป์ไปด้วยกันครับ ฝากแฟนติดตามเชียร์พวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมไทยในเอเชียโรดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ดีครับไอเดียครับก่อนอื่น พูดถึงการแข่งขันของตัวเองในปีนี้หน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมไอเดียกิตภัทรเขื่อนคำนะครับ ก็ปีนี้ลงทำการแข่งขันในรุ่น AP 250 cc ครับ ในรายการ Asia Road Racing ครับ จะใช้หมายเลข 39 ครับผม ก็ปีนี้ก็ขอฝาก พี่น้องแฟนๆ ชาวไทยครับ ช่วยส่งกำลังใจเชียร์ทีม Yamaha Thailand Racing Team นะครับ แล้วก็นักแข่งไทยทุกๆท่านด้วยครับ ความพร้อมสำหรับผมแล้วก็กับรถมอเตอร์ไซค์ที่จะใช้แข่งนะครับ ก็ ผมคิดว่าตอนนี้ความพร้อมประมาณ 90% แล้วครับ กับการปรับตัวเข้าหารถด้วยครับ แล้วก็ เซตระบบต่างๆของรถครับ แล้วก็ปรับเรื่องเทคนิคการขี่ด้วยครับ ก็สำหรับปีนี้ครับก็ ความมั่นใจก็ ถามว่ามั่นใจก็มั่นใจเต็มร้อยครับ แต่เราก็ประมาทคู่แข่งทางฝั่งของอย่างอินโดนีเซีย มาเลเซีย อะไรพวกนี้ครับ เราก็ประมาทไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาก็มีประสบการณ์กับรายการนี้มามากกว่าเราครับผม